ครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมก่อนนะ
ค่ะ
ทุกคนทุกท่าน ผมเองเข้าสู่วงการ หลังผ่องศรีปีนึง
ค่ะ
นะครับ แล้วก็ตั้งแต่นั้นมาก็ มันก็เกือบเจ็ดสิบปีนะ
ค่ะ
แต่ได้คบกันมาแล้วก็ร่วมงานกันมาทุกงาน
ค่ะ
ก็เจอกันบ่อยโดยเฉพาะยิ่ง มาตอนแรกๆก็ อัดแผ่นเสียงนี่เจอกันแทบทุกวันที่บริษัทกมลโกศล ก็เจอกันแล้วก็ ช่วยเหลือมาตลอดในวงการก็ ทุกงาน งานวัดงานช่วยงานสังคมอะไรต่างๆ ก็ไปไปด้วยกันก็เจอกันบ่อยๆด้วยความรักใคร่นับถือกันผ่องศรีกับผมเนี่ยมันก็เหมือนจะเหมือนว่าเขาเป็นเพื่อนรุ่นพี่อายุมากกว่าผมประมาณสามปี
ค่ะ
นะ
ค่ะ
เนี่ยเรียกลูกชาย ลูกชายผมแล้วนี่ภรรยา
ค่ะ
คือคือครอบครัวครอบครัวเราสนิทกันนะคะแต่คุณแม่รักใคร่ปรองดองกันกับครอบครัวขนาดจะขอลูกเนี่ยเอาไปเป็นลูกบุญธรรม
ค่ะ
จะให้ยกยกให้เป็นลูกชายไปเลยแต่ว่าเราจะให้ลูกได้ยังไงก็ได้แต่แค่ให้ในนามเจอแกก็บอกเนี่ยแกแนะนำใครๆว่าเนี่ยลูกชายนะ
ค่ะ
เนี่ย
ลูกชายนะไอ้ที่อยู่ใน ติ๊กต็อก ที่พูดว่าลูกชายก็คือคนนี้แหละ
วันนั้นโทรทัศน์
ที่ที่คุณแม่พูดถึง
เขาลงว่าลูกบุญธรรม
ลูกค่ะก็พอดีว่าคุณแม่ขอเป็นลูกบุญธรรมทุกวันที่เจอหน้าแกจะต้องต่อว่าว่าเองไม่ยอมไปอยู่กับแม่เองเลยไม่ได้เป็นนักเรียนนอกถ้าเองได้ไปอยู่กับแม่เองได้เป็นนักเรียนนอกแล้ว
ตอนนี้มันไปเป็นนักเรียนนอกโรงเรียนก็ดีนะ
แต่ว่าเจอ เจอใครท่านก็จะบอกว่าเป็นลูกชายเป็นลูกชายซึ่งรักใคร ตอนที่ป่วยเนี่ยแกบอกเลยนะอันนี้เขามีรถตู้รับรับเป็นรับท่องเที่ยวอะไรเงี้ย
ค่ะ
ค่ะ
แกจะสั่งเลยว่าเองอย่ารับงานนะเดี๋ยวบางทีแม่ต้องเรียกเองมาดูแลแม่นะเองอย่าคือคือคล้ายๆว่ามาแล้วแกก็ชื่นใจดีใจว่าเหมือนว่าลูกมาอะไรเงี้ยแกก็จะชื่นใจก็เนี่ยอยู่ดูแลกันคุณพ่อเนี่ยไม่ได้ไปบ่อยเพราะว่าคุณพ่อป่วยเหมือนกัน
ค่ะ
ก็เลยไม่ค่อยได้ไปดูแต่เราสองคนเนี่ยถึงตลอดเวลาตอนที่ท่านป่วยหนักอ่ะท่านโทรมาโทรมาอยากอยากได้รถมารับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ลูกชายก็เลยโทรไปบ้านลิขิง
อยากอยากให้เล่าตอนช่วงคุณแม่ไม่สบายเข้าโรงพยาบาลค่ะตอนนั้นคือ
ครับ คือคุณแม่คุณแม่ป่วยป่วยแต่ว่าท่านไม่ยอมรับว่าท่านเป็นมะเร็ง
ค่ะ
ก็ไม่เคยตรวจไม่เคยอะไรเลยแต่จริงๆแล้วอ่ะแม่เป็นมะเร็งปอด
ค่ะ
คือคือเราอ่ะคุยกับหมอคุยกับอะไรแล้วแต่ว่าเราจะไม่บอกแม่เราจะให้แม่สบายใจว่าแม่จะบอกว่าแม่เป็นแค่ปอดอักเสบเราบอกโอเคแม่เป็นปอดอักเสบปอดอักเสบอะไรเงี้ยแต่ก็ถือว่าแม่มีบุญนะแม่เป็นคนโชคดีคือแม่เป็นมานานแล้วแต่ว่าแม่ไม่เจ็บไม่ปวด
อ่า
จนกระทั่งวันสุดท้ายที่แม่เสียชีวิตแม่ก็ไม่ได้เจ็บปวดคือท่านหลับเฉยๆแต่ครั้งแรกเลยที่แม่เขาล้มอ่ะมันเหมือนแบบ ถ้าเชื่อในเรื่องพรหมลิขิตหรืออะไรเงี้ยคือเราก็ต้องมาดูแลแม่นะเพราะว่าตอนที่ท่านล้มอ่ะ ท่านก็กดโทรศัพท์มั่วไปก็ไปติดเบอร์พ่อ พอพอคุณแม่รับปุ๊บไอ้พี่กุลเหรอ เออแม่พอแม่แม่ล้มว่ะ
ค่ะ
แม่อยากจะไปหาหมอเอาหมอมาให้ออกซิเจนที่บ้านได้ไหมเราก็บอกว่ามันไม่ได้นะหมอเขาจะออกจากโรงพยาบาลไปโดยนี่มันไม่ได้ต้องเอาแม่ไปโรงพยาบาล
ค่ะ
เราก็เลยแม่ก็เลยโทรมาให้ผมจัดการผมว่าโทรหาดรเตยดรเตยเนี่ยเป็นหลานของพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าวาดวัดไร่ขิง
ค่ะ
แล้วบอกพี่เตยแม่ผ่องล้มนะต้องการไปโรงพยาบาลเนี่ยพี่เตยก็จัดแจงส่งรถ
เรียน
ambulance มาให้รถ ambulance ของโรงแรมไอ้โรงเรียนวัดไร่ขิงเนี่ยวัดไร่ขิงเนี่ยส่งจากโรงพยาบาลวัดไร่ขิงไปรับถึงบ้านมาแต่แม่ไม่ยอมแม่ไม่ยอมอยู่โรงพยาบาลแม่ไม่
แม่
คือ
แม่ไปอยู่แค่วันเดียว
แม่แพ้แอร์
เออเออ
นอนแอร์มากก็ร้อนก็หนาวแล้วก็เป็นห่วงบ้านเป็นห่วงหมาแมวด้วย ก็ วันนั้นก็กลับบ้านก็แค่ให้ออกซิเจน พอให้ออกซิเจนให้น้ำเกลือแกก็มีแรงขึ้นมาใช่ไหมก็กลับไปบ้านพอกลับไปบ้านอยู่บ้านได้สักประมาณไม่ถึงไม่ถึงอาทิตย์อ่ะแกก็เริ่มมีอาการ พอเริ่มมีอาการปุ๊บก็เราก็
มีลูกศิษย์ไปหา
ลูกศิษย์ไปหาพอดีแล้วก็ พาแม่ส่งโรงพยาบาลธนบุรีที่เป็นข่าวออกข่าวไปเลยนะไปไปอยู่ธนบุรีแม่ก็หมอจะเจาะจะตัดแม่ก็บอกพี่ว่าแม่ไม่ทำอะไรทั้งสิ้นนะ ไม่เจาะไม่รักษาอะไรคือกลับบ้านบ้านแล้วก็พอกลับบ้านมาแม่ก็คือตัวแม่แม่ก็เป็นถ้าพูดง่ายก็เป็นสายมูนะ
ไม่เจาะไม่
แม่เขาบอกว่าตัวท่านแบบมีองค์พระแม่สุรสวดีอ่ะดูแลแม่อยู่
ค่ะ
แล้วก็ท่านก็จะเชื่อแล้วท่านก็จะบอกเราว่าเฮ้ยไอ้จุกเออท่านก็เรียกผมว่าอีจุกอีจุกมารับแม่เนี่ยแล้วก็บอกโทรปากแม่ว่าจะไปรักษาที่โรงพยาบาลศูนย์แพทย์กาญจนาเพราะว่า องค์บอกให้ไปรักษาที่นู่น แกก็เก็บเสื้อผ้าเตรียมรอเลย เราก็ไปที่โรงพยาบาลศูนย์แพทย์กาญจนา พอไปถึง ก็หาห้องลำบากอะเนาะก็ไปขอร้องขอคุณหมออะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เนื่องด้วยคุณแม่ไม่มีทายาทโดยตรงหมอจะทำอะไรมันก็ลำบาก พี่เป็นเจ้าของไข้แต่ก็ไม่ได้มีสิทธิ์ว่าไปเซ็นอะไรให้ได้
เพราะเราไม่ได้เป็นทายาท
เพราะเราไม่ได้เป็นทายาทโดยสายเลือด คุณแม่ก็จะจะเขียนมอบทุกอย่างให้พี่ทำให้ไงแต่พี่ก็ไม่ไม่ได้รับ
ค่ะ
ก็เลยแล้วก็คุณแม่จะมีหลานอยู่คนหนึ่งที่มาคอยดูแลและขับรถให้แต่เนื่องด้วยว่าคุณแม่ เวลาป่วยคนแก่เนาะ
ค่ะ
อารมณ์ก็ร้อนก็จะหงุดหงิด ก็จะมีแบบ ใช้เสียงเยอะบางทีลูกหลานก็หูไม่ค่อยมีนั่น
ค่ะ
เราก็โทรหาตลอดให้แม่โทรตลอดว่าถ้าวันไหนโทรไปปุ๊บแม่ไม่รับโทรศัพท์เนี่ย เราก็ต้องมาถึงบ้านล่าสุดที่คุยแม่ครั้งสุดท้ายเลยคือวันที่แผ่นดินไหว
วันที่สี่
วันที่แผ่นดินไหวอ่ะ เรากลัวว่าแม่จะคิดว่าตัวเองเป็นอะไรหรือเปล่าบ้านโยกอะไรเงี้ยเราก็โทรมาว่าแม่เป็นอะไรไหมนู่นนี่นั่นแผ่นดินมันไหวนะแม่บอกแม่รู้เพราะว่ามีคนอยู่อ้าวมีคนอยู่แล้วก็สบายใจ
ค่ะค่ะ
แล้วก็คืนก่อนที่จะเข้าโรงพยาบาลครั้งสุดท้ายแม่ก็โทรมา
แม่คุยคุยกัน
คุยกับแม่อยู่ว่าจะไปนอนโรงพยาบาลกาญจนาอีกรอบนึง
ค่ะ
แล้วก็โทรไปหาแม่เราเราก็เตรียมตัวจะไปหาแม่ก็บอกไม่ต้อง จะกลับมาบ้านเพราะว่าแม่ไม่อยากนอนโรงพยาบาล แล้วก็มาทราบข่าวอีกทีก็
เช้าที่ตั้งแต่
ตอนเช้าคือพี่เลิศ
และลูกบุญธรรมลูกบุญธรรมที่เป็นนักร้อง
หลานแล้วก็ลูกบุญธรรมที่ ที่ดวงใจ
ดวงใจ
อยู่ด้วยจนจนแล้วแม่เสียประมาณแปดโมงยี่สิบแปดนาที
ที่บ้าน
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 ตอนตอนนั้นมี
ย้อน ย้อนกลับไปตอนที่บอกว่าคุณแม่ไม่รับว่าตัวเองเป็นมะเร็งอะค่ะ
ครับ
คือคุณแม่ทราบ คือยังไงอะ
คือคุณแม่พอรู้เพราะพอมีคนไปลงข่าวอ่ะ ก็จะมีคนโทรมาสอบถามไงคือตอนนั้นที่ผมลงคลิปไปนะคือแม่โทรมาสั่งว่า สำนักข่าวที่เข้ามาสัมภาษณ์อะไรเงี้ยแม่แม่
ค่ะ
ไม่อ่า
เหนื่อย คือพูดพอพูดไปก็เหนื่อยแล้วแม่เป็นคนไม่ปฏิเสธใครเป็น
พูดไม่ไหว
ค่ะ
คนเกรงใจคนแล้วก็เป็นคนแบบว่ารักแฟนเพลงคือจะไล่จะอะไรก็ไม่ได้ก็เลยให้พี่เนี่ยไปเป็นสื่อประชาสัมพันธ์ว่า
ค่ะ
รักผ่องศรีที่เป็นคลิปเสียงที่ที่มีอยู่ในในอะไรต่ออะไรเนี่ยก็คือเป็นคลิปของพี่นี่แหละ
ค่ะ ค่ะ
แม่ก็จะพูดว่าขอบคุณแฟนเพลงแฟนคลับนู่นนี่นั่นรักผ่องศรีตอนนี้ผ่องศรีอาการดีขึ้น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกลับไปอยู่บ้านอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ยังไม่อยากให้ใครเข้าเยี่ยมเพราะว่าเวลาใครมาคุยด้วยก็จะเหนื่อย
ค่ะ
แล้วเราก็ก็คือวันต่อวันอ่ะโทรถามว่าอะไรยังไง
ซึ่งช่วงช่วงหลังที่คุณแม่ป่วยอะค่ะมัน
ทราบ
คุณแม่เป็นมะเร็ง
มัน อ่ามันระระยะเวลามัน
ทราบเมื่อไหร่นะทราบทราบเมื่อไหร่นะคะตอนที่ทราบว่าเป็นมะเร็งปอด
เออ
คือตอนที่เข้าเข้าโรงพยาบาลวัดไร่ขิงอ่ะเราก็รู้แล้วว่าแม่มีเนื้องอกที่ปอดเอ็กซเรย์ปอดดูแล้วมันเป็นฝ้า แล้วก็ไปชี้ชัดที่ธนบุรีธนบุรีก็ชี้เลยว่าแม่เป็นมะเร็งระยะสี่แล้ว
ระยะสี่ซึ่ง
นั่นก็หมายถึงว่า
ซึ่งมันคือระยะเวลาประมาณแค่ไหนที่รู้อะค่ะ
เดือนเดือนไหนนะคะ
คือ
เดือน
ถ้าถ้าพูดถึงการรู้อะรู้แบบ
ถ้าพูดอะรู้ประมาณเดือนหนึ่ง
รู้หนึ่งเดือน
หนึ่งเดือน
ค่ะ
ก่อนที่แม่จะเสีย
เสีย
ใช่ก่อนแม่จะ
ใช่
หกเมษา
รู้หนึ่งเดือน
แต่แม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 ่แกบอกว่าแม่แกปฏิเสธแม่บอกว่าแม่ไม่เป็นมะเร็งแม่เป็นปอดติดเชื้อแม่เป็นเป็นกรดไหลย้อนแล้วก็เป็นเถาดันลมคือคำโบราณเนี่ยที่เป็นลมดัดตีขึ้นเนี่ยเรียกว่าเถาดันลมน่ะแม่จะแม่จะบอกว่าแม่เป็นแค่สามอย่างเท่านั้น
ค่ะ ค่ะ อืมแต่ไม่บอกว่าเป็นมะเร็ง
ไม่ว่าจะพูดให้สัมภาษณ์ใครไม่ว่าจะอะไรแกจะพูดแค่นั้นแกบอกแกไม่เป็นอะไร
แล้วแล้วขั้น
ที่ที่ที่แม่ไม่อยากให้ใครทราบว่าเป็นมะเร็งเพราะว่าส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่ากลัวคนเป็นห่วงหรือว่าด้วยเหตุผลอะไรอะคะ
หนึ่งก็คือไม่อยากให้แฟนเพลงแฟนคลับเป็นห่วง
เป็นห่วง
ค่ะ
เป็นห่วง
ไม่อยากไม่อยากให้คนมาเยี่ยมไม่อยากให้คนลำบากต้องเดินทางมา
ลำบากมาเพราะบ้านบ้านอยู่ไกล
ค่ะ
หนึ่งแล้วก็ถ้ารับแขกแล้วแม่ก็จะเหนื่อย
ค่ะ
เหนื่อยแล้วเหนื่อยแต่แปลกนะ เวลาพูดแกเหนื่อยแต่แกร้องเพลงได้
ร้องเพลงได้สามสี่เพลงไม่เหนื่อย
เพราะว่าได้ก่อนที่แม่จะเสียเนี่ยประมาณสักอาทิตย์หนึ่งเนี่ยก็ยังร้องเพลงคู่กับคุณพ่ออยู่
ค่ะ
แม่ก็นอนร้องอยู่บนเตียงพ่อก็นั่งร้องข้างล่าง ก็แล้วแกก็แบบคือทุกครั้งเนี่ยเวลาที่มีคลิปอะไรออกไปอ่ะ
ค่ะ
ท่านจะเป็นคนสั่งให้พี่อะถ่าย
อืม
แล้วก็บอกว่าเองเอาไปลงไปลงให้คนเขารู้ด้วยนะว่าแม่สบายดี
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดคลิปไหนที่เข้าโรงพยาบาลเนี่ยไม่ให้ลงแกจะบอกว่าเองอย่าไปลงนะ
ให้ลงตอนหลัง
ภาพมันไม่สวย เออถ้าแม่ตายแล้วอะไรแล้วถึงค่อยเอาไปลง เราแล้วเราก็มีการเนี่ยอย่างเรียกผมเนี่ยผมจะให้แม่ไปถามตลอดว่าแม่ ไปถามแม่นะว่าเพราะว่าแม่ไม่มีไม่มีใครใช่ไหม
ค่ะ
การจัดงานการอะไรเงี้ยมันต้องใช้ตังค์ใช้อะไรนะ
ค่ะ
ถ้าสมมุติ เป็นอะไรขึ้นมาเนี่ยแม่เตรียมแม่เขาบอกว่าแม่ไม่ถือ
ค่ะ
แม่ทำพินัยกรรมไม่หมดแล้ว
ค่ะ
แม่เขียนพินัยกรรมไว้แล้วโน่นนี่นั่นแต่แม่บอกเองไว้ว่า ร่างแม่ไม่ไปไหนนะ
ค่ะ
เอามาไว้ใต้ขิง แม่พูดอย่างนี้
ขอย้อนไปวันที่คุณแม่เสียค่ะก็คือคุณแม่หลับไปเฉยๆเลยใช่ไหมคะ
ครับ หลับเฉยๆหลับไปเฉยๆเอ่อมีลูกบุญธรรมที่ดวงใจแล้วก็หลานชื่อพี่เลิศ
แล้วก็มีหลานไปเจอหลานไป ค่ะ ค่ะ
อยู่กับแม่ตลอดเวลาตอนที่แม่ใกล้จะสิ้นชีวิต
ตอน
คือไปรับแม่ตั้งแต่ที่โรงพยาบาลกลับมาบ้านแล้วก็นอนเฝ้ากันตั้งแต่กลางคืนเลย
ค่ะ ค่ะ
แล้วก่อน
ตอนเสียอยู่กับคุณดวงใจ
ก่อนจะเสียเนี่ยคุณพี่ดวงใจอ่ะบอกว่าแม่หายใจสามเฮือก ฮึดฮึดฮึดพี่ดวงใจก็ไปลูบแก้มแล้วก็
พี่ดวงใจคือพี่ดวงใจ
เป็นเป็นนักร้องเป็นเป็นเหมือนลูกบุญธรรมแม่
พี่ดวงใจเป็นนักร้องแล้วแล้วเป็น เป็นเหมือนลูกบุญธรรมแม่อีกคนหนึ่ง
เนี่ยที่อยู่ด้วยคนสุดท้ายที่แม่เสีย
คนสุดท้าย แล้วก็พอนั่นปุ๊บพี่ดวงใจก็ไปไปลูบแก้มแม่แล้วก็บอกแม่ว่า
แม่ก็นิ่ง
เออแม่ แม่คิดถึงพระคิดถึงเจ้านะพุทโธนะพุทโธแม่ก็นิ่งไป แม่ก็นิ่งไป
อ่าแม่ก็นิ่งไป
ค่ะ
ครับผมเนี่ยพี่ดวงใจเดินอยู่แถวเนี้ย
ค่ะ ค่ะแล้ว
ที่ผ่านที่ผ่านมาครอบครัวมีความหวังมาโดยตลอดไหมครับว่าจะสามารถ
ไม่ บอกตรงๆเลยนะเรารู้อยู่แล้วว่าแม่อยู่กับเราไม่นาน
ครอบครัวมีความหวังไหมว่าแม่จะสามารถ
แล้วก็ แม่ก็เหมือนแม่ก็รู้ตัวเอง เราก็รู้ว่าแม่แต่ว่าเราภาวนาอย่างเดียวคือว่า อย่าให้แม่เจ็บปวด
ให้แม่หลับไปเฉยๆ ไม่ให้ปวดไม่ให้เจ็บ
หลับไปเฉยๆเพราะว่า แรกๆพี่คิดว่าแม่ไม่รู้
ค่ะ
ว่าเป็นมะเร็งแต่หลังๆพี่พี่คิดว่าแม่รู้ เพราะว่าแผ่นเอ็กซเรย์อยู่กับแม่
และไม่แล้วใบใบที่หมอนัดอ่ะ
ใบซีดงซีดีหมอนัดอ่ะเขาเขียนเลยว่าเป็นมะเร็งปอด
เขาเขียนไว้เลย เขาเขียนต้องการให้แม่รู้อ่ะเขาเขียนไว้ที่
เขาเริ่มยอมรับตัวเองได้
ใช่
ค่ะ
เรื่อยๆเรื่อย
แต่แต่แกแกไม่
แต่ที่แกไม่รักษาเพราะว่าค่ายามันแพง ค่ายามะเร็งเนี่ยมัน ร่วมหมื่น
ๆภรรยาสี่ด้วย
ที่ต้องไปซื้อที่ไหนก็ไม่มีนะต้องไปซื้อถึงอนุสาวรีย์ชัย หมอจะเขียนมาแล้วไปซื้อที่นู่นแล้วมันแพงแล้วแม่แกเป็นคนมัธยัสถ์แกช่วยเหลือประหยัด
แสดงว่าตลอดหนึ่งเดือนที่ผ่านมาขั้นตอนการรักษามะเร็งมันไม่ได้เกิดขึ้นเลย
อ๋อ
ไม่ได้เกิดขึ้นเลยมีแค่ที่โรงพยาบาลธนบุรีที่ไป
ไม่มีเลยค่ะ
ค่ะ
ซื้อยามาแล้วหลังจากนั้นแม่ก็ปฏิเสธที่จะไม่กินอะไร เพราะว่าแม่บอกว่า มันเปลืองมันแพงสงสารสงสารหลวง
อ๋อ
ไม่อยากใช้เงินหลวง
สรุปแล้วสาเหตุการเสียชีวิตคือมะเร็งปอด
มาเลย
อืมซึ่ง
แล้ว
ตัวตัวแม่เองเขายังมีมีห่วงมีอะไรที่ต้องการที่จะทำ
เขาฝากฝังไว้บ้างไหมครับ
ฝากฝังไว้ยังไง
ถามว่าห่วงน่ะคือแกก็ ห่วงเรื่องเนี่ยแหละวงการลูกทุ่งแหละแต่เรื่องอื่นแกก็ไม่ห่วงแล้วล่ะเพราะว่าแกเตรียมตัวมานานแล้วแกทำพิพิธภัณฑ์ของแก
อืม
ปั้นหุ่นตัวเอง
ใช่อ่า
แล้วก็อัดเสียงตัวเองเนี่ยถ้าแม่ผ่องศรีไม่อยู่แล้วอะไรเงี้ยคือ แม่เป็นคนเตรียมตัวเป็นคนที่ใช้ชีวิตแบบระมัดระวัง
แต่แต่ความตั้งใจ
เห็นว่าแม่เตรียมไว้กระทั่งทั้งนอกจากพินัยกรรมแล้วรูปหน้า รูปหน้าขออนุญาตรูปหน้างานงานศพ
ใช่ เอ่อชุดที่จะใส่ขอเป็นชุดสีขาวชุดที่ใส่
ชุดที่จะใส่แม่เตรียมไว้หมดเลย ค่ะ
แม่สั่ง
แล้วก็รูป
แม่สั่งว่าให้เอาชุดสีขาวซึ่งพวกเรานี่ไปไปเลือกกันกับหลานแม่
ค่ะ
แล้วก็เจ้าหน้าที่ในนั้นอีกคนไปไปช่วยกันเลือกชุดแล้วก็เรียกแม่แม่พี่คุณมาช่วยเลือกชุดให้แม่ผ่องหน่อย
อ๋อ
แม่ก็แล้วก็ถามว่าแม่แม่สั่งไหมว่าแม่ต้องการชุดอะไรแต่เคยเห็นแม่ชอบใส่มากคือชุดสีขาวแกมม่วง
ค่ะ
ทีนี้เราก็จะไปหาชุดนั้นอ่ะ แต่ตอนเข้าไปเนี่ยมันมีชุดเตะตาอยู่ชุดหนึ่งชุดที่ใส่อยู่เนี่ยเตะตาอยู่แล้วก็
ค่ะ
นึกว่าน่าจะชุดเนี้ยแต่ว่าไปเลือกก่อนแล้วก็ไม่มีผลตุ๊กตาชุดนั้นสามคนที่เราเข้าไปเล็งชุดเดียวกันหมดเลยเหมือนแม่เลือกเหมือนแม่เลือกแล้วผ้าพันคออ่ะที่เราเลือกกันอ่ะก็มาตรงกับผ้าพันคอที่แม่
ค่ะ เคยใส่
ใส่ประจำถ่ายรูปตรงกันเลยเหมือนเหมือนแม่เขาเลือกของเขาเอง
อ๋อ อืม
โดยผ่านเราอะไรแบบเนี้ย
อย่างรูปรูปที่รูปไหนคะที่แม่เลือกไว้
รูปนี่ครับเป็นรูปหน้าปกหนังสือแม่เลย
อันนี้คือรูปที่แม่สั่ง
ใช่แม่
ที่แม่รักที่แม่
ไว้ว่าให้เอามาไว้ในงานศพ
ใช่
ชอบ
แม่รักแต่ก็ไม่ได้เชิงว่าสั่งนะแต่ว่ามันเป็นรูปที่แม่รักไงแม่เลือกแล้วก็ปกหนังสือ
ที่แม่ชอบที่แม่พิมพ์ลงหนังสือ
เนี่ยเราก็เลยก็พี่พี่สิรินทาเป็นคนดำเนินเรื่องทำรูป
อ๋อ ค่ะอ๋อรูปนี้ที่แม่เลือกไว้สั่งไว้ว่าให้เอามาไว้ในงาน
รูปนี้เนี่ยรูปหนังสือ เพราะหนังสือเล่มนี้คุณแม่ ไปงานก็จะเอาไปจำหน่ายด้วยแล้วก็รายได้ทั้งหมดเนี่ยคุณแม่ไปทำบุญ
ค่ะ
คุณแม่ไปช่วยมูลนิธิช้างบ้าง มูลนิธิพระดาบสแล้วก็เด็กเรียนดีแต่ยากจนอะไรเงี้ยคือคุณแม่จะทำบุญตลอด ไม่ได้เก็บเงินใช้ส่วนตัวเลย
เงินเงินศิลปินแห่งชาติแม่ไม่เคยเบิกเลย
ไม่เคยเบิกเลย
แม่เตรียมใจเตรียมตัวว่าจะเอาถวายอาจจะทูลเกล้าถวาย
ทูลเกล้าถวายทั้งหมดไม่ใช้
ไม่ใช้เลย
คือเงินตั้งแต่เนี่ยเป็นศิลปินแห่งชาติมาเนี่ยไม่ใช้เงินเลย
ยังไม่เคยเบิกเงินศิลปินแห่งชาติเลย
ไม่เคยเบิกเลย เพื่อที่ว่าแล้วก็เขียนพินัยกรรมไว้ว่า ส่วนนี้เอาไปที่ไหนส่วนนี้เอาไปที่ไหนคือพินัยกรรมที่เขียนเนี่ยคือ บริจาคไปเลย
บ้านที่ท่านอยู่อ่ะ มันเป็นพิพิธภัณฑ์อยู่แล้วแต่ว่าในในความหมายท่านความตั้งใจของท่านคือให้เป็นพิพิธภัณฑ์แล้วก็เป็น
ค่ะ
การสงฆ์
สถานส, สถานปฏิบัติธรรม
ปฏิบัติธรรม
ด้วยที่ที่ความตั้งใจที่ท่านก่อนเสียท่านพูดท่านพูดตรงนี้
สั่งไว้ก่อนก่อนที่จะเสียนะ เนี่ยก่อนเสียนะสั่ง
เมื่อเมื่อกี้
และเหมือนท่านรู้ว่าท่านท่านจะไปก่อนสงกรานต์
อ๋อ
ปกติที่วัฒนธรรมเขาจะมีรดน้ำดำหัววันสงกรานต์คือวันที่สาม
ค่ะ
ซึ่งแม่รับปากว่าแม่จะไป แต่แม่ไปไม่ไหวแต่เผอิญวันก่อนก่อนสงกรานต์น่ะแม่ไม้ไปขอไปขอมอบกระเช้า
ก่อน ก่อนสงกรานต์สักสิบกว่าวัน อยู่ดีๆท่านนอนอยู่นะนอนอยู่แบบพูดเหนื่อยอ่ะ แล้วอยู่ดีๆแม่ก็บอกว่าให้ไปไปเอาน้ำมา
ไปเอาน้ำมาลดมือท่านท่านจะให้พร
มารดมือเดี๋ยวจะให้พรปีใหม่แล้วก็สั่งให้ผมเนี่ยอัดคลิปด้วยแม่จะให้พรรวมๆไปเลยแล้วก็ให้ไปลง ให้ไปลงทุกสื่อเขาบอกเอาไปลงเลย แล้วแกก็ลุกขึ้นมาแล้วก็ รดพอรดที่มือแกก็ให้พร นั่นแหละเป็นครั้งสุดท้าย
ก็คือ
คือเขา
เลย
เราเลยเราเลยรู้เลยใช่ไหมว่าแม่รู้ว่าแม่จะไปวันไหนอะไร
เหมือนเขา รู้ตัวตลอด
คิดคิด
ผมคิดว่าแม่รู้
เงี้ยค่ะ
เลยอะคิดตลอดเลยแบบถ้าถ้าหลานหลานชายแม่โทรมาเนี่ยใจแวบแล้วก็จริงพอหลานชายโทรมาบอกอาแม่ไปแล้วเรา
แสดงว่าแล้วแล้วเอ่อเรื่องพินัยกรรมของแม่ใคร
เราไม่เห็นเราไม่รู้นะเขียนไว้ที่ไหนก็ไม่รู้
อันนี้เราไม่รู้เราไม่รู้เรา เรารับผิดชอบแค่ว่าที่แม่สั่งให้เราดูแลงานแค่นั้นเอง
แต่เราไม่รู้พินัยกรรมอะไรอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้ไม่รู้เลย
ไอ้เรื่องตรงไหนเราเราไม่รู้เพราะว่าเราไม่ได้ที่สนใจ
ไม่ไม่เคยเห็นไงค่ะ
แต่แต่ที่แน่ๆคือเงินหรือว่าอะไรส่วนตัวของแม่คือแม่จะถวายหลวงทั้งหมด
ใช่ในส่วนตัวคือแม่บอกบริจาคหมดที่บอกกับผมนะ
แต่
ที่คุยกับผม
ท่านสั่งไว้งานท่านเนี่ยท่านก็ไม่ให้เอาตังค์ไปใช้ท่านให้ทำบุญ
ค่ะ
ท่านสั่งไว้เลยให้ทำบุญทั้งหมด
เนี่ยงาน เนี่ยรายได้จากอะไรทั้งหมดเนี่ยถ้าบอกเหลือจากทางที่งานแล้วเนี่ยทำบุญหมดเลยจะไปที่ไหนก็แล้วแต่แต่ให้ไปทำบุญ
เมื่อกี้คุณบอกว่าคุณแม่ห่วงเรื่องวงการเพลงเขาเขา
ตอนตอน
ก็ห่วง
เขาบอกว่าอะไรบ้าง
ห่วงในด้านไหนอะคะ
ก็ห่วงในด้านไหนอย่างที่อย่างพี่ทามเนี่ยแม่ก็จะบอกว่าเองไปเต้นแดนเต้นกามันไม่ดีเลยว่าแม่ไม่ชอบอยากให้เองแบบเรียบร้อยเราเป็นนักร้องลูกทุ่งมันต้องเรียบร้อยมันต้องนู่นนี่นั่นแต่เนื่องแต่เราเข้าใจนะเนื่องด้วยในในสังคมสมัยใหม่มันก็ต้องสนุกสนานนะ
อ่า
ค่ะ
มันก็ต้องไปตามสังคม แต่แม่เขาเป็นแบบนักร้องรุ่นเก่าไงต้องเรียบร้อยอะไรเงี้ย
ท่านท่านยังร้องเพลงบ้างไหมคะก่อนให้เราฟังให้ครอบครัวฟังในคนในครอบครัวฟัง
ก็ก่อนที่ท่านจะเสียเนี่ยท่านก็ร้องกับพ่อเนี่ยร้องเพลงอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์นั้น
ใจน้อยจริงน้อง
ใจน้อย
ใจน้อย
แล้วก็มา
ใจน้อยจริงน้องคืออัดกันไว้แต่ไม่เคยร้องหน้าเวทีเลย
แล้วก็ก่อนจะเสียประมาณสักเจ็ดแปดวันก็ร้องเพลงสัมภาระนักเพลง